กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาไปดู Add-on Economy+ กันนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมก่อนจะไปเริ่มกันยังไงก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมนี่พอเราเริ่มมาก็จะมีสมุดคู่มือมาให้เราเล่มหนึ่งอะ นี่หน้าตาสมุดคู่มือจริงๆมันเหมือนเป็นไกด์แนะนำว่าเนี่ย patch ล่าสุดเขามีอัปเดตอะไรมานะอะไรเงี้ยเราก็สามารถมาเปิดดูตรงนี้ได้ฮะ แล้วก็เขาจะมี setting ด้วยนะ นี่ฮะ setting แต่เรายังกดเปิดไม่ได้นะเราต้อง add ยศแอดมินให้เราก่อน add ยศแอดมินนี่เขาจะมีเขียนบอกอยู่ให้เราใช้คำสั่งทับแล้วก็ tag แล้วก็ add s แล้วก็ add admin นะประมาณนี้เดี๋ยวผมใช้ให้ดูเลยแล้วกันทับ นี่ฮะแล้วก็ tag แล้วก็ add s แล้วก็ add แล้วก็ ใส่ยศไปฮะแอดมิน โอเคเท่านี้เราก็จะมียศแอดมินแล้วคือตัวเราก็จะมียศแอดมินอะ แล้วเราจะสามารถตั้งอะไรได้บ้าง ให้เรากดไปที่ setting อะ แล้วก็กดไปที่ นี่ตรงนี้ อันนี้คือสกุลเงินฮะเราสามารถตั้งได้ว่าอันเนี้ยเงินใช่ไหม เราจะตั้งเป็นอะไรก็ได้อะอย่างผมตั้งเป็นบาทละกัน ข้างบนผมก็ตั้งเป็นบาท โอเคประมาณนี้ ส่วนอันนี้เวลาการประมูลนะเขามีเอาของมาประมูลกับคนในเซิร์ฟด้วยนะครับผม ส่วนอันนี้ก็คือ NPC ถ้าเราไม่อยากให้ NPC ของ Addon ตัวนี้สุ่มเกิดก็กดปิดไปได้ฮะแต่ก็แนะนำให้เปิดไว้จะดีกว่าฮะ โอเคพอเรากดเปิดแล้ว3อันนี้คือ scoreboard นะ คือเป็นการโชว์ scoreboard อยู่ด้านข้าง แล้วก็อันนี้โชว์เป็นรายชื่อ scoreboard ของทั้งเซิร์ฟฮะแล้วก็ อันนี้ไม่ใช่โชว์รายชื่อ scoreboard ของทั้งเซิร์ฟดิมันโชว์รายชื่อ scoreboard เวลาเรากด ESC อ่ะที่มันจะขึ้น ชื่อคนในเซิร์ฟมันจะไปโชว์ตรงนั้นฮะ แล้วก็อันเนี้ยจะโชว์บนหัว ของผู้เล่นทั้งหมดเดี๋ยวผมกดให้ดูนะ ปึ๊ด เห็นไหมนี่ ค่าเงินจะขึ้นมาอย่างนี้เลยฮะ แล้วก็ไอ้ที่มันเป็น list อ่ะไอ้ที่ผมบอกว่ากด ESC อ่ะนี่มันจะโชว์ตรงนี้ด้วยอันนี้คือค่าเงินนะฮะ มันจะโชว์ประมาณนี้ อันนี้คือตัวผมอีกคนหนึ่งนะฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราต้องใช้อะไรบ้างอะ สิ่งแรกที่ต้องมีเลยก็คือบัตร ATM อะโอ้ผมลืมใส่สูตรครับว้าแป๊บหนึ่งนะ เมื่อกี้นี้สูตรครับก็ใช้พวกเนื้อนี่ พวกหนังสัตว์แล้วก็กระดาษ โอเคเมื่อกี้นี้ผม อันนี้ไปโอเคฮะนี่ตามนี้สูตรวางแบบนี้เลยปึ๊บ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  ก็จะได้บัตร ATM มา ประมาณนี้เดี๋ยวผมขอไอ้นี่ก่อนนะ ขอปิด game mode หน่อยเดี๋ยวเผลอไปทุบอะไรอีก โอเคประมาณนี้ประมาณนี้พอเราได้บัตร ATM มาเสร็จปุ๊บเราก็ต้องไป craft ตู้ ATM ฮะ นี่ฮะ ใช้ทองกับเหล็ก ดูสูตรครับจากตรงนี้ได้เลยฮะ อยู่หน้าแรก อันนี้คือฐานนะเราต้องมีฐานก่อน โอเคแล้วก็ไป craft ส่วนหัว นี่ครับส่วนหัวจะไม่ต่างกันนะ ดูดิ เห็นปะสูตรเดียวกันเลย แต่แค่เพิ่มกระจกมาตรงกลางนะ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวผมวางให้ดูปึ๊บ แล้วก็ วางไว้ข้างบน ถ้าเรากดด้วยมือเปล่าเนี่ย เราจะใช้ไม่ได้นะ อันนี้คือผมกดแล้วนะ คือมันจะไม่ติด เราต้องใช้บัตรปึ๊บ กดไป แล้วเราก็กด search แล้วก็ดูรายชื่อผู้เล่นที่อยู่ในเซิร์ฟได้ พอเรากดไปแล้วเราสามารถโอนเงินไปให้ได้อะ อันนี้ก็คือเขาถามว่าจะโอนไปกี่บาทอ่ะผมโอนไป100นี่มันก็ขึ้น error ฮะเพราะโอนไม่ได้ผมไม่มีเงิน วิธีการหาเงินก็คือ ให้เรา ไอ้ที่ผมบอกไปตอนแรกอ่ะก็คือ add-on ตัวนี้จะมี NPC เกิดมาด้วยใช่ไหมฮะ นี่ฮะ ของที่ใช้แลกเปลี่ยนเนี่ย ก็จะถูกเอาไปแลกเป็นเงินเห็นไหมวิ่งจะวิ่งหนีดิ นี่ ประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวผมขอเปิด game mode ให้ดูสักครู่หนึ่งนะ อันนี้เขาอยากได้อะไรอ่ะ อันนี้เขาอยากได้น้ำแข็งสีน้ำเงิน น้ำแข็งน้ำเงิน โอเค เราก็ไปหาน้ำแข็ง นี่ ปึ๊บ แล้วเราก็ trade แต่มีจำกัดนะ เห็นไหม ก็คือเราไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้เรื่อยๆนะ อันเนี้ยก็คือเราก็ต้องไปหา NPC มาใหม่เรื่อยๆ เพื่อเอามาแลกเปลี่ยน เนี่ยก็คือมันมีจำกัดแบบเนี้ย ประมาณนี้ฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งอ้าวหาย นี่ อีกตัวหนึ่งเขาต้องการดินปืน เดี๋ยวผมหาดินปืนแป๊บ นี่ แล้วก็เอาดินปืนไปแลก ปึ๊บ นี่เห็นไหม เขามีจำกัดเหมือนกันเลยฮะ อันนี้น่าจะเป็นข้อเสียหลักๆเลย ของ add-on ตัวนี้นะ ความรู้สึกผมก็คือ เราก็ต้องไปหา NPC ตัวใหม่มาเรื่อยๆ โอเค เดี๋ยวไปสู่ขั้นตอนฝากเงินกัน เรามีบัตรแล้ว เราก็เอาไปกดเหมือนเดิมปึ๊บ เราเลื่อนมาตรงหัวข้อนี้ ฝากเงิน อันนี้ก็คือเงินที่อยู่ในตัวเรา เราก็กดปุ๊บ ฝากเข้าไปเห็นไหมฮะ เขาจะมีตัวเลขเงินขึ้นมาตรงนี้แหละ แล้วก็มีเป็น scoreboard ขึ้นมาด้านข้างจอด้วย โอเค ประมาณนี้ แล้วเราสามารถโอนเงินให้เพื่อนได้ด้วยการกด search กด my friend กด add แล้วก็กดไปที่ชื่อเพื่อน แล้วก็กดตกลง โอเค เท่านี้เราก็ส่งเงินไปให้เพื่อนได้แล้ว โดยการกด search money แล้วก็กด my friend แล้วก็กดที่ชื่อเพื่อน แล้วก็กดส่ง เราอยากส่งไปเท่าไหร่อ่ะ ผมอยากส่งไปอ่ะ1,000ปึ๊บ นี่ส่งไปแล้ว แล้วก็ไปดูเงินบนหัวเพื่อนนะ นี่ก็จะขึ้นเงินมาแล้ว1,000ก็จะมีโชว์ แต่ถ้าใครไม่อยากให้โชว์อย่างนี้ก็ไปปิดในไอตัวตั้งค่าที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ก็ได้นะ เดี๋ยวผมลองถอนออกให้ดู พอผมกดถอนออกอ่ะ ผมถอนออก1,000ปึ๊บ ก็จะได้เป็นเงินเป็นปึกอย่างนี้มาฮะ โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวผมขอฝากเก็บเข้าไปก่อนนะ นี่เราสามารถเลือกได้ โอเคประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็ต่อมาจะเป็น ตู้ ATM เหมือนกัน แต่ต่างกันนิดหน่อย ก็คือเปลี่ยนบล็อกข้างบนนี้เป็นเหล็ก เดี๋ยวผม craft ให้ดูนะ ปึ๊บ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 แล้วก็ปิด game mode แป๊บหนึ่ง โอเค ปิด game mode อ่ะ แล้วก็ครับ นี่ครับ อันนี้จะต่างจากอันนั้นตรงที่ว่า อันนี้ต้องใช้ข้างล่างด้วยใช่ไหมฮะ กับข้างบนเพื่อ craft เป็นตู้ แต่อันเนี้ยเราวางแบบนี้ได้เลย วางแบบชิดเป็นกำแพงได้เลย นี่แล้วเราก็กดใช้ได้เหมือนกัน เจ๋งดีนะ อันเนี้ย แล้วก็ต่อมา จะเป็นโทรศัพท์ คือถ้าเราไม่อยากแบบไปกดตู้แล้ว เรามีโทรศัพท์ เราก็ craft โทรศัพท์ได้ฮะ นี่ครับ โทรศัพท์อยู่หน้าไหนนี่นี่นี่ปึ๊บ กดใช้เหมือนตู้ ATM ทุกอย่างเลยฮะ แล้วรู้สึกว่าจะไม่ต้องใช้บัตรเครดิตด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวผมโยนบัตรเครดิตทิ้งนะ ไม่ต้องใช้บัตรเครดิตแล้วฮะ หมดประโยชน์ไปทันทีเลย บัตรเครดิต แล้วก็ผมลืมพูดไปอย่างหนึ่งคือบัตรเครดิตอะ ถ้าเปลี่ยนสีตรงเนี้ย มันสามารถเปลี่ยนสีได้หลายสีมากเลยนะ คือถ้าใครอยากได้สีไหนก็เอาสีมาใส่ได้ครับผม ต่อไปก็จะเป็นในนี่ฮะ ร้านขายของ นี่ครับ เราสามารถเอาของมา ขายได้นะฮะ นี่ แล้วมันก็จะขึ้นเป็นชื่อเราฮะ เห็นไหม แล้วก็เป็น market เราสามารถเอาของมาลงขายได้ เช่น เดี๋ยวผมขอเปิดเป็น เกม เดี๋ยวนะ ผมมีของเตรียมไว้แล้วนี่นานี่นี่นี่แอปเปิลทอง สมมุติว่าผมจะขายผมก็กดไปที่ร้าน กดต่อยนะ กดต่อยไปที่ร้านปุ๊บ แล้วมันก็จะขึ้น แล้วเราก็กดเปลี่ยนสีร้านได้นี่ เปลี่ยนพวกนี่ เห็นไหม color เราสามารถเปลี่ยนสีได้ เราอยากได้สีไหนอะเราก็เลือกไปเลยฮะ ประมาณนี้ นี่นี่นี่ แล้วก็เวลาจะขายก็ให้เรากดไปที่นี่ฮะ แล้วก็กดไปที่ edit item เขาจะมี 3 ช่องนะ เราก็เลือกเป็น add item แล้วก็เลือกเป็น golden apple นี่เห็นไหม แล้วก็เลือกไปจำนวนเท่าไหร่ ขายชิ้นละเท่าไหร่ ผมขายชิ้นละ 5 บาทละกันอะ แล้วก็เลือกตรงนี้เป็นอาหาร ฟู้ด แล้วก็กดส่งนี่ขึ้นมาแล้ว แล้วเขาก็จะมีรายละเอียดขึ้นมาเป็น golden apple 5 บาท มีจำนวน 64 ชิ้น เดี๋ยวผมลองเอาอีกตัวหนึ่งผมมาซื้อนะ แป๊บหนึ่งนะ ปึ๊บ เอาอีกตัวหนึ่งวิ่งมาก่อน โอ้วิ่งช้ามาก วิ่ง โอเค อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแป๊บหนึ่งนะ <laughs> อุ๊ย เล่น2จอแล้วแบบเล่นยากมาก อันนี้ที่เห็นก็คือผมใช้โทรศัพท์จอหนึ่งนะ นี่ฮะ พอกดเข้าไปแต่เดี๋ยวนะ คนอื่นเห็นหรือเปล่าอ่ะ นี่ฮะ เห็นไหมเราจะสามารถกดซื้อได้อย่างเงี้ย เพื่อนก็จะเห็นเป็นหน้าตาอย่างนี้ แล้วมันก็จะขึ้นจำนวนว่าอยากซื้อกี่ชิ้น อยากซื้อ1ชิ้น อยากซื้อครึ่งกอง ครึ่งกองก็คือเนี่ย32 แล้วก็ซื้อทั้งหมด แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมเอาอีก ID หนึ่งผมซื้อนะ ผมซื้อครึ่งกองแล้วกัน พอกดซื้อเสร็จปุ๊บจะเห็นไหมฮะว่าเงินมันจะถูกลดไปทันที เราก็จะเห็นว่าเงินเพื่อนเราลดแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ต่อมาจะเป็นระบบประมูล นี่ไงระบบประมูลเขามีระบบประมูลด้วยนะ นี่ครับครับได้ตามนี้ โอเค นี่ฮะ เฮ้ย เดี๋ยวผมทุบออกได้ไหมอะ remove โอเค ตามนี้ ตามนี้ เดี๋ยวผมไปเอาอีกดีหนึ่ง ให้ลงประมูลแทนแล้วกัน แป๊บหนึ่งนะ โอ้ เล่น2จอแล้วแบบลำบากมากเลย โอเค วางอย่างนี้ เสร็จปุ๊บ แล้วก็กด ถ้าเราไปกดประมูลไม่ได้ใช่ไหม อ๋อ เหมือนจะไม่ได้นะ เห็นปะ ก็คือเหมือนจะเป็นร้านใครร้านมันเลย โอเค เดี๋ยวผมวางของผมคู่ไปด้วยแล้วกัน จะได้ดูคู่ เอ้ย อ้าว เฮ้ย ไม่ใช่ คลิปแล้ว เอาจริงๆนะ เล่น2จอ รู้สึกมึนงงมากตอนนี้ โอเคฮะ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมประมูลให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกัน เดี๋ยวผมขอเปิด game mode แป๊บ แล้วก็เอาอะไรดี เอา Golden Apple เหมือนเดิมแล้วกัน แล้วก็ปิด game mode แล้วก็กดปุ๊บ แล้วเราก็กด search ไปที่ list item โอเค เนี่ยเขาก็จะมีขึ้นบอก ไอเทมที่ถืออยู่ในมือเราจะถูกประมูลนะ 64 ชิ้น เราจะประมูลเท่าไหร่ เริ่มต้นเราก็ประมูลไปที่ 10 บาทแล้วกัน โอเค ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเอาอีกตัวหนึ่งของผมไปกดประมูลเหมือนกัน แล้วก็กดไปที่ list item ประมูลไปที่ 10 บาทเหมือนกัน ประมาณนี้ แล้วเวลาเราประมูลอ่ะ เดี๋ยวผมจะได้เอาจอผม test ประมูลให้ดูแล้วกัน นี่ฮะ เวลาเราเลื่อนลงมาเขาจะมีเขียน list บอก เห็นไหมจำนวน 32 พอเรากดไปเสร็จปุ๊บนะเราก็ bid นี่เวลาประมูล 23 ชั่วโมงใช่ไหมฮะ เราก็กด bid ไปปุ๊บ เรา bid ไปเท่าไหร่เดียเรา bid ไป เราใจป๋า bid ไป100โอเคประมาณนี้ฮะ แล้วก็เปิดดูหน้านี้ มันจะมีชื่อของคนที่ bid อยู่เห็นไหม bid สูงสุด100 คนที่ bid ต่อไปต้อง bid ให้มากขึ้นกว่าเดิมอะแล้วพอหมด 24 ชั่วโมงเนี้ยใคร bid เยอะสุดก็จะได้ของชิ้นนี้ไปฮะ ประมาณนี้เหมือนเอาของมา trade แลกกันได้ฮะ โอเคครับผมสำหรับ Add-on Economy Plus ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผม ยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย